ลุงแกเสียงเปลี่ยนไปแล้วนะ เธอทำอะไรเนี่ย
ว่าจะปลูกอะไรสักหน่อยอะนะ
เออดีดีให้มีมีประโยชน์หน่อยดิ เออวันได้มีประโยชน์เลยมีแต่นี่นั่นแหละ
เอ้ยมีประโยชน์ดิทำ
ไม่ทำอะไรสักอย่าง ทำอะไร
โอ้อย่าพูดงี้ดิ
เออ วันวันก็
เดี๋ยวน้องเข้าใจผิด
วันวันก็
เป็นไรเป็นไร
กระถาไม่ออก เอออะไรก็ไม่รู้โอเค ลุงเอากระต๊อบแค่นี้ไปก่อนนะลุงนะ ประหยัดประหยัด พวกเราก็จนเหมือนกันแหละมาอยู่ที่นี่ก็โอ้โหสองคืนแล้ว แทบตาย ซอมบี้
ลุงว่าลุงไปอยู่ที่อื่นดีกว่านะ
ทำไมอ่ะ อยู่เนี่ยแหละลุงปลอดภัยดีหมู่บ้านนี่แหละเหลือหมู่บ้านสุดท้ายแล้วนะ มามามา มาลุง follow me follow me มามาเข้ามา อ่าโอเคลุงได้บ้านแล้วใช่ไหมอ่าฮะ
ลุงบอกว่าอยากได้บ้านหรูกว่านี้
โอ้ลุงเอาวันเอาอันนี้เอาแค่ว่าตอนนี้ หมู่บ้านก็ไม่ค่อยจะใหญ่โตนะเอาเป็นงี้แล้วกันขอแค่เจ้าเอาเอาเนื้อเนื้อวัวหรือว่าอาหารอะไรก็ได้มาแลก ว้าว เดี๋ยวฉันจะหาแร่มาเพื่อแลกอาหารแล้วกันนะ อ๋อโอเคเลยงั้น ลุงบอกว่าให้เอาเนื้อหรืออะไรก็ได้ที่เป็นอาหารไปแลกกับพวกแร่ เออดีไหมหนึ่งอันต่อหนึ่งแร่อย่างนี้นะ
ดี
ดีไหม
โอเค
เห็นไหมงั้นอย่างนี้นะลุงตกลงกันหน่อยเงื่อนไข แร่หนึ่งอันต่อเนื้อหรือว่าอาหารหนึ่งอันโอเคไหมลุง เออเออน่าสนใจแหมวันๆแกคงจะแลกเยอะฉันคงจะอิ่มเป็นท้องป่องเลยแหละโอเคโอเคลุง เธอ
ฮะ
เธอว่าเขาบ้าปะ
บ้ามาก
ทำไมอ่ะ ฮะเอาสารแรงแล้วทำไมไม่ทำกล่องใหม่เนี่ยฮะ
พูดคนเดียว
มันลอยอย่างเงี้ยทำไมไม่ทำใหม่
ทำใหม่เองดิ
ทำไมไม่ทำ
ก็บอกแล้วไงวิชา
วิชาอะไรมันไม่มีวิชาเธอเพอเจอร์แล้ว
จา
โอ้ย เอาละ เรียบร้อย ถือว่าตอนนี้เราได้บ้านให้ลุงลุงขายแร่ตรงนี้เอ่อขายเขาเรียกอะไรนะขาย ขายอะไรวะเธอ
ขายแรกไง
ขายไอรอนโอเคงั้นผมจะจัดหมวดหมู่ให้เป็นหมู่บ้านนิดนึงนะครับโดยการที่เราจะเอาป้ายไปติดให้ลุงนะสิทธิพิเศษเห็นไหมมาอยู่มาอยู่ฟรีแล้วแบบว่ายังแบบติดป้ายขายให้ด้วยนะครับเผื่อมีคนมาซื้ออะไรเงี้ย
อ้าว อ้าวเหรอ
you know เอา ติดตรงนี้แล้วกันนะ นี่ ขาย ให้เช่า ถ่าน อ่านี่ลุงขายถ่านนะขายไอรอนเธอ
อืม
ซื้อได้นะ
ไม่อะ
ทำไมอ่ะ
ไม่อยากได้
เอ้า เดี๋ยวงั้นถ้างั้นแล้วถ้าเราจะขายเราก็ต้องทำฟาร์มวัวดิมะ โอ้เป็นนินเป็นนินจาอย่างเงี้ยแหละเขาเรียกว่าจุดเริ่มต้นของนินจาเธอไปไหนแล้วอ่ะ
ใช่ กำลังฆ่าวัว
โอเคนะลุง อ๋อตามนี้นี่เลยอาหารตามนี้แล้วกันเนาะถ้าเธอมีก็เอามาแลกกับแร่ได้แล้วกันโอเคโอ้ยเธอลุงคนนี้แม่งขายดีมากอะเจ๋งเจ๋งชอบชอบชอบ
ไม่เห็นขายดีเลย
ไม่ใช่หมายถึงว่าเขาขายของดี
อ๋อ
เอออย่างนั้นอันดับแรกเราต้องปลูกข้าวก่อนใช่ไหม
ถูกแล้ว
โอเครอข้าวโตรู้สึกว่าเราจะมีกระดูกอยู่ว่าต้องตอนนี้ต้องการไปล่าล่าเนื้อพวกล่าวัวมามาทำเป็นในฟาร์มอ่ะ เพราะว่ามันจะได้เอาเนื้อเอาอาหารไปแลกกับเนื้อได้ตอนนี้ต้องการ iron ก่อน เข้าใจไหม
เข้าใจ
โอเคเดี๋ยว เราใช้สารเร่งโอเคฮะได้ ได้มาแล้วได้มาแล้ว โอเค เธอไปล่าวัวมาไปชิว
ลากลากมาหรือล่าเนื้อ
ๆลากลากเอาไปไป โอเคเดี๋ยวเราเก็บส่วนผสมไว้ก่อน
มีเนื้ออยู่นะเนี่ยเจ็ดอัน
โอเค เพราะว่าเราต้องทำต้นไม้แรกไง ทำที่ปลูกต้นไม้ด้วย ต้องขยายพื้นที่เดี๋ยวผมขยายพื้นที่ก่อนแล้วกันนะครับอันดับแรก ขยายพื้นที่ให้กับตัวเองก่อน ตึ๊ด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 
แล้วลุงไม่กินไก่เหรอ
ฮะ กินไหมดูดิดูกินไก่ไหม กินเฮ้ยเออเฮ้ยยังว่ะลุงกินปลา กินเอ่อเมลอนกินเบคกินเอ่อพวกแครอทอะไรพวกเนี้ยแล้วก็เนื้อวัวอย่างเดียว เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงไม่กินเนื้อหมูกับเนื้อไก่เลยเหรอวะเนี่ย
อ๋อ ลุงกลัวเป็นเกามั้ง
ไอ้บ้า ไม่หรอกลุงว่าอาจจะเฮ้ยนึกไม่ออกนึกเมนูไม่ออกอะไรอย่างงี้
อ๋อ
เออเนื้อนึกไม่นึกเมนูไม่ออก นะครับเราคาถานินจานี่มีประโยชน์จริงเลย เฮ้ย
บ้านเราอยู่ไหนอะ
เออ
เราอยู่ไหนไม่รู้เนี่ย
อะไรของเธอวะ ฮะ อะไร ไปก็หลงอะไรเนี่ย
ทำไม อู้
กะโหลกฟุ้งมาก เป็นนินจาประเภทไหนวะคาถาก็ใช้ไม่เป็น
เป็น
ดูทิศทางก็ดูไม่เป็น
โอ้
แล้วกลับบ้านได้ยัง ฮะ
วัวมันไม่ตามมา
มันคงรู้
อ่ะเจอแล้วเจอแล้วเจอบ้านแล้ว
มันคงรู้แหละว่าเธอไม่น่าคบอ่ะ
เฮ้ยเขาหน้าคบจะตายเนาะ
เออ โอ้ไม่ไหวอ่ะอย่างงี้ โอเค
จริงปะเนี่ย
เลี้ยงตรงไหนดีอ่ะเดี๋ยวทำรั้วให้ทำรั้วให้นึงนึง เฮ้ยเอาอย่างนั้นเลยเหรอ
จึ๊ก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 
จึกกระจึกอะไรล่ะ เธอไม่ให้มันแบบว่าไอ้นี่กันก่อนเลยเข้ากรงเข้าอะไรก่อนเลย
ไม่อะ
นี่
อยากดูสด
เอาไว้ตรงไหนก่อนดีอะ ทำตรงนี้มันจะเป็นทางเดินเดี๋ยวทำเป็นแง่ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวทำใหม่ เดี๋ยวร ตั้งเป็นรั้วให้วัวอยู่ก่อนนะครับตอนแรกเลี้ยงวัวเลี้ยงไก่ทำฟาร์มปศุสัตว์โอ้เป็นไงนินจาโคตรเฟี้ยวลากเข้ามาดิลากเข้ามาลากเข้ามา
อ่ะ
ขวานหมดว่ะแล้วขวาน
มาสิเออ
แล้วก็พูดดีๆกับเขาสิเออพูดเพราะ
มาสิจ้าอย่าได้เดี๋ยวไม่กี่วันก็ตายแล้วมาเถอะ
ๆฮะ ไม่ไม่มีความเชิญชวนเลยอ่ะแป๊บนึงนะไปนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเธอจับวัวมากี่ตัว
สามไอ้สอง
ทำไมมีสี่
คลอดมาหนึ่งว่าเขาไม่ใช่วัวเอาออกไป
กระโดดออกมาดิเออเฮ้ยเธอตอนนี้เริ่มมีซอมบี้เดินมาแล้วนะเดี๋ยวเขาตั้งรั้วก่อนนึงแล้วกันนะครับเอาที่พอตั้งได้ก่อนป้องกันภัยอันตรายก่อนจัดการจัดการจัดการ
วิชานินจาลูกไฟ
นี่ไม่ไม่
เธอเขาเจอบ้าน
ไม่ ไม่หมดแล้วไม่หมดแล้วเธอเพราะเธอเลยเพราะเธอเลย
ไม่จริง
โอ้โหรั้วหายไปเลย
โอ้ยอะไรวะตายอีกแล้วเขาเจอบ้านเจอของด้วย
อย่าหัวร้อนดิหัวร้อนทำไมอ่ะฮัลโหล
ไม่หัวร้อน
อะไรอ่ะแค่นี้หัวร้อนแล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเธออย่ามาใช้วิบอลเพลิงนะเว้ยใช้แล้วก็โดนตัวเองอะไรวะ
เฮ้ยเธอ
เออ
ทำไมมีคนมาสร้างบ้านใกล้เกาะเราอ่ะ
ไหน
เนี่ยเห็นว่า
ไหนเธอ
นะ
เฮ้ยเห็นว้าวแล้วมีคนอยู่ปะในบ้านปะ
ไม่มีมีมีราวคาร์บอนด้วยอ่ะไปไปขโมยมาไปโดมา
แหมพูดสรุปสำ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปโดใหม่
พูดสรุปสำเนียงนะคำว่าโดเนี่ยไอ้โจร <laughs> ไอ้โจรชั่วเฮ้ยนี่มันมีบ้านได้ไงอ่ะตอนแรกมันไม่มีนะ
ไม่รู้อ่ะใช่เหมือนมีใครมาสร้างอ่ะ
โอ้โหแล้วซอมบี้บานเลยเธอ
ซอมบี้เปล่าซอมบี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาให้อาหารน้องวอน
ให้ไปแล้ว
โอเคโอเคเฮ้ยเธอซอมบี้มาอีกแล้ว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 เร็วเร็วจัดการจัดการจัดการเร็ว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 
ให้เขาตีซอมบี้อย่าง
เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวเขาก็ตายอีก
ช่วยเดี๋ยวช่วยเธอก็ตีให้มันห่างๆอย่าให้โดนซอมบี้ตีคืนเดี๋ยว
ไม่มี
เฮ้ย
แปลกๆนะเว้ยลุงเจอรี่เนี่ย
เอออยู่ดีก็หายไป
เป็นบุคคลที่ลึกลับมาก
หายไปแล้วก็มาหายไปแล้วก็มาคืออะไรวะ
อันนี้เราไม่ได้เป็นคนสร้างจริงๆนะ
ใช่ไม่ได้สร้างคือหันมาจริงๆมันมันโผล่มาเลยอ่ะเขาก็เพิ่งเห็นตอนเธอพูดนั่นแหละ
พอตายปุ๊บเจอบ้านเลย
โอเคเอางี้เขามีวิธีเธอเอาต้นอ่อนไปปลูกก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะทำรั้วบ้านเราจะได้ปลอดภัยสักทีโอเคนะ
โอเค
โอเคเดี๋ยวตอนนี้ขอทำเป็นเอ่อ เอ่อไม้รั้วก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าจะได้แบบไม่มาป้องกันอย่างเงี้ยมันมันลำบากน่าดูเลย
หนูว่าแต่วอไม่ได้เก่ง
โอเคทำรั้วแป๊บ
พาไปเลยแล้วแต่เราไปบ้านหนูเหรอ
โอเค เดี๋ยวล้อมรั้วก่อนนะครับตอนนี้ไม่ไหวแล้วมีความรู้สึกว่ามันอันตราย ฮึบฮึบ ฮึบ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  ตัดไม้ก่อนเธอไล่ตัดไม้เขาด้วยนะ
โอเค
โอเคเดี๋ยวแหละเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ต้องตัดไม้ออกก่อน เฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราต้องไปดูนะว่าบ้านหลังนั้นมันคือบ้านของใคร
โอเค
เออมันต้องไอ้บี้ไอ้ซอมบี้
เธอมาสร้างรถตรงนี้หน่อย
สายจาบอลเฟิงบอลเพลิงไม่ใช่บอลเฟิง
โอ้โหย ตัวเองไหม้ด้วยนะ
นี่แน่ โอเค เดี๋ยวสร้างรั้ว ประตูเดี๋ยวค่อยว่ากันครับตอนนี้เอารั้วก่อน โดนตุยหลังบ่อยๆบ้าเธออะไรชอบ
ชอบไม่ใช่เหรอ ตุยลงตุยหลัง
<laughs> ทำไมนึกภาพทำไมนึกภาพอะไรบางอย่างขึ้นมาในหัว
อะไรเนี่ย
เธอแม่งขี้โด้อะ เอ๊ะขุดมาขุดมา เฮ้ยมีแม่มดด้วยเหรอเธอ
สวัสดีค่ะแม่
คนละแม่โอเคฮะโอ้ยรอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว เหลืออะไรอีกวะเนี่ย โอเคเอาต้นอ่อนเก็บไว้ก่อน เอาละ อันดับแรกเลยทำฟาร์มเดี๋ยวฟาร์มจะต้องทำเพิ่มต้องไปหาดินมาเพิ่มก่อนนะครับฟาร์มก็ต้องยังเล็กมากๆเพราะว่าลุงแกกินเกือบทุกอย่างเลยอะยังไม่มานะ โอเค เดี๋ยวให้อาหารน้องวัวแป๊บ เมื่อไหร่ฝนจะหยุดตกวะ รอนานแล้วเนาะ
นั่งสิหนอ
เออไม่ตกสักที กินไหมกินโอเค
แล้วเราไม่มีประตูรั้วออกไปเลยอะ
ก็เดี๋ยวค่อยทำก็ได้เพราะว่าตอนนี้เอาแบบปลอดภัยไว้ก่อน
โอเค
ทำให้นี่ไงเอาออกกี่ฝั่งอะอยากได้กี่ฝั่ง
ได้อยากได้สามใบ
ทำอะไรปุ๊บปั๊บอีกแล้ว ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนั่นแหละแหมจะเดินออกมาแล้วสิเสียใจด้วยนะไอ้หนู ออกทางนี้แล้วกันนะเธอ
เออ
นี่นี่ โอเคแล้วก็มีทางออกทางนั้นอีกทางหนึ่ง โอเคเดี๋ยวต้องไปหาดินมาเพิ่มมาแหละไม่ใช่หรอกเฮ้ยโจรมาว่ะ
ไม่ละ
เออมีโจรมามีโจรมา
ลุงลุงมีคนมาซื้อของลุงแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ เธอไปขโมยของมันมา
เปล่านะเขาไม่ได้ขโมย เฮ้ยมันเป็นโจรแล้วก็ต้องขโมยกลับ
เขาเรียกว่าเขาทำไม่ดีกับเราเราก็เราก็ต้องไม่เราต้องทำแบบดีกับเขากลับไปเราอย่าไป
อ๋อเหรอ
เออ โอเคเดี๋ยวเขาต้องฝนมันหยุดตกแล้วเขาว่าซอมบี้น่าจะไม่ค่อยซอมบี้มันน่าจะไม่ค่อยมีแล้วแหละ
ไว้เพิ่งดูหัวใจตัวเอง
ทำไมทำไมเหรอ
จะตายแล้ว
เหลืออะไรมีไว้แล้วนะไว้เพิ่งดูใจตัวเองเออไปเพราะว่าเราจะออกแล้วแหละไปเร็วๆไปดูบ้านหลังนั้นไงบ้านปริศนาหลังนั้นอ่ะปิดปิดปิดไอ้นี่นะปิดประตูด้วยวิ่งเร็วนี่มันคือที่ไหนวะสวัสดีครับก๊อกก๊อกก๊อกอุ้ยไม่มีคนจริงด้วยอ่ะ
ไปไหนอ่ะ อ๋อ แต่ตอนแรกเข้าไม่ได้นะ
แล้วทำไมเธอเข้าได้
บล็อกเต็มไปหมดเลย
แล้วทำไมเธอเข้าได้อ่ะ
ก็ทุบบล็อกไง
อ๋อเฮ้ยประหลาดนะเนี่ยมันประหลาดอ่ะ
ประหลาดมากอ่ะ
เออ
เธอขโมยกล่องไว้ด้วยนะ
เออ
โอ้ว่าเขาขี้ขโมยขโมยกล่องไปด้วย
ไม่มันไม่มีคนอยู่เดี๋ยวเมื่อคืนก็ได้ถ้ามีคนอยู่อ่ะ
ไม่เหลือแม้แต่กล่องเลย
เออต้นไม้แร่ก่อนนะครับผมจะทำเป็นต้นไม้ของโคก่อนแต่ทีนี้ว่าโคเนี่ยนะฮะมันต้องใช้เป็นเฮ้ยแอปเปิลเลยเหรอถ้าจะลำบากแล้วคือเราต้องหาโคมาทำเป็นบล็อกถึงจะปลูกต้นไม้ได้อะ
แล้วก็มีชาโคอ่ะ
มันไม่มันไม่พอเดี๋ยวนะ
จะไปหาโคให้
แป๊บนึงเราผสมพันธุ์เฮ้ยเธอรอบนี้ลุงเขากินไก่กินหมูด้วย
เฮ้ยทำได้ไงอ่ะ
เออนี่แหละลุงเขาบอกว่าเขาไปคิดเมนูมา
อ๋อลุงน่าจะหายจากเกาแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
ลุงไปโรงพยาบาลมาเหรอ
อะไรของอะไรของเธอ
ก็ลุงไม่ยอมกินไก่อะตอนนี้ลุงกินแล้วอะ
ลุงเขาคิดเมนูได้
อ๋อเหรอ
งั้นเขาแลกกับถ่านหมดเลยนะเขาจะปลูกต้นถ่านก่อน
โอเค
โอเคเดี๋ยวปลูกต้นถ่านก่อนตอนนี้คือต้องการอะไรก็ได้อะต้องการตกปลาก็ทำได้เนี่ยเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ตอนนี้วัวมันน้อยเธอไปลากหมูกับไก่มาไป
โหเขาเอาไข่มาเนี่ย
เอามาทำอะไรอ่ะ
ปึ๊บอ่ะไม่ออกอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเราขยายฟาร์มนิดนึงแล้วกันเดี๋ยวผมทำเป็นโคก่อนแล้วกันนะครับนี่นินจาไม่มีได้แบบว่าตะลุมบอลทั้งเลยเว้ยเฮ้ยเธอ
นะ อืม
เห็นชื่อบอสขึ้นอ่ะ
จริงเหรอ
คือภาษานักรบทั้งเจ็ด
เฮ้ย
มันอยู่ไหนอ่ะไม่รู้เห็นเป็นชื่อขึ้นบ่อยๆแต่ไม่เคยเห็นมันเลย
ขึ้นตรงไหน
บนบนข้างบนหัวเนี่ยบนหัวเนี่ยมันจะขึ้นเป็นหลอดเลือดอ่ะฮะ
ไหน เห็นมีเลย
ไม่ใช่บนหน้าจอเครื่องประสาทอ่าอันดับแรกต้องค้าเป็นโต๊ะ
อ๋อ
Tree Station มาก่อนนะครับถึงจะทำเป็นต้นไม้แร่ได้แต่ทีนี้ว่าเราต้องมีบล็อกโคทั้งหมดแปดบล็อกนะครับถึงจะคราฟเป็นต้นไม้ต้นไม้แร่หนึ่งอันได้ครับดังนั้นเนี่ยผมจะต้องสะสมโคก่อนนะฮะคือต้องผสมพันธุ์เจ้าวัวแล้วก็ทำข้าวมีกระดูกอยู่อันนึง
อะไรเนี่ยขนแกะขาดอีกอันนึง
ทำไมอ่ะ กินไม่พอทำเตียงไม่พอ
ใช่
โอ้ย ซอมบี้รอบบ้านเลยดีนะทำรั้วไว้อ่ะ นั่นไงมาอีกแล้ว โอ้ยพวกเราปลอดภัยแล้ว โอเคผมว่า วันนี้เราพอแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ
โอเค
โอเคก็เดี๋ยวไงไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับถ้าเกิดชอบคลิปพวกเราอย่าลืม
กดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ
ครับผมก็ยังไงไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าเกิดชอบคลิปนี้มากๆนะครับอย่าลืมนะถ้าเปิดกล้องโอเคไหมก็คอมเมนต์กันด้วยแล้วกันพวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครั
บ๊ายบายจ้า
บบ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมวันนี้ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Minecraft
นารุโตะโอโอโอ
ใน part ที่สามแล้วนะวันนี้อยู่กับผมไว้ครับ
ใช่ และบีค่ะ
อ่าเพิ่งตื่นเลยดูหน้าเนี่ยเพิ่งตื่นเลยนะฮะก็วันนี้ผมได้ปรับเรื่องมุมกล้องแล้วก็คือไปอยู่ข้างล่าง
เอ้า
คอมเมนต์
อ่า
คอมเมนต์เดี๋ยวพอดีว่า part ที่แล้วนั้นน่ะมีน้องมาบอกคอมเมนต์นะครับเออว่าไอ้บ้านนินจาที่มันโผล่ขึ้นมาน่ะมันคืออะไรจ้า
ใช่แล้วตกลงคืออะไรอ่ะอ่านให้ฟังหน่อย
ครับเดี๋ยวนึงมันคือ คือ
คือ
ที่ใช่มันคือที่มันคือหมู่บ้าน เอ็น พี ซี มันเกิดมาโดยอัตโนมัติไม่มีใครสร้างครับจากน้องกิติมาเหลืองประเสริฐ ขอบคุณมากๆนะครับเออขอบคุณมากๆเลยที่คอมเมนต์บอกกันช่วยกันเล่นนะฮะนี่นี่นี่บ้านหลังนั้นนะฮะนี่หลังนั้นเลยโอเคก็จริงๆแล้วเนี่ยเราถ่ายไปแล้วเนาะ
ใช่
จริงๆเราถ่ายคลิปไปแล้วเว้ยแต่ว่ากล้องแม่งอ่ะใหญ่เบ้อเร่อเลย โคตรเซ็งอ่ะไม่เป็นไรนะเราเล่นใหม่ได้เราก็จะจะสังเกตว่าฟาร์มมันใหญ่ขึ้นแล้วก็วัวเยอะขึ้นใช่ไหมโอเคก็ภารกิจวันนี้นะครับก็ยังเป็นเอ่อการก็ยังเป็นการฟาร์มอยู่นะครับโอเคแต่เราจะฟาร์มต้นไม้แล้วก็แล้วก็แล้วก็ทำสวน
ใช่ แล้วก็อะแล้วก็
แล้วก็ทำสวนนะครับทำสวนทำปลูกข้าว ให้ควายบีกินเอ้ยไม่ใช่
เอ้ย
ให้คนกินนะครับแล้วก็ให้วัวกินเพราะว่าเราต้องการกระถางนินจาก็ต้องการต้นไม้แร่ถูกไหม
เออ ถูก
ซึ่งตอนเนี้ยคุณลุงอ่ะแกมีแร่มาให้แล้วคือเป็นแร่แร่ถ่านกับแร่ไอรอนนะครับเราต้องเอาอาหารไปแลกนั่นเอง
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ใช่แล้วโอเคเดี๋ยวเราตัดต้นไม้แป๊บหนึ่งจะคลัช
ท่อนมัชเป็นยังไง
ทำไมต้องคลัชนั้นด้วยล่ะคลัช
ไม่รู้คัช
โอเคโอ้ย เอ๊ะเดี๋ยวเราจะขยายฟาร์มข้าวไปตรงนู้นนะฮะเห็นไหมฮะสังเกตเฮ้ยเสียงอะไร ทำอะไรเนี่ย
เอ้ยทำอะไรเนี่ย
เธอทำอะไร เล่นอะไรฮะเล่นอะไร
เปล่าแค่ทดสอบฝีมือสักหน่อยอ่ะ
อยากตายเหรอ
ไม่อยาก
ฮะพี่น้องเอออะไรนะ
เปล่า
พูดว่าไงนะเกะร้องไห้เหรอสถานีจ้า
จัดการมันไปสิพูดมาทำไมจัดการ
มันต้องอย่างงี้
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยจะ
อุ้ยเธอตีร่างแก้เขาฉันจะกลับแล้ว
ตีครั้งเดียวก็ตาย ไปทำงาน
ดีมากมารยาทดีเออ
ไม่ได้ไหว้เว้ย
เอาละ
ทำเลยนะยังไม่หยุดอีก
โอเคมาฮะเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวเราทำฟาร์มต่อนะฮะโอเคโอ้ยใครยิงใครยิงใครยิงเฮ้ยบังอาจบังอาจยิงสุดหล่ออย่างฉันเอ้ยนี่ไงล่ะโอ้โอ้จะตายจะตายจะตาย
ทั้งวัวตัวไวๆ
ว้าว
อะไรคะ
คืนพรุ่งนี้เราต้องทดสอบการเป็นจูนินของพวกเรา
ยังไงอ่ะจุลินทรีย์เหรอ
ไม่ใช่จูลินทรีย์จูนินเว้ยจูนินนะจูนินน่ะ
อ่าแล้วยังไงอ่ะ
เออทดสอบว่าเราจะได้เป็นนินจาที่มีอาวุโสขึ้นมาอีกหนึ่งขั้นหรือเปล่า
เรายังไม่อยากแก่
เดี๋ยวฉันจะบอกภารกิจให้แกฟังไม่ใช่แก่ดีเออนี่ก็อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวฉันจะบอกภารกิจให้ฟังในคืนพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งเจ้าจงรอฟังนะจ๊ะ
จ้ะแล้วเจ้าเป็นจูนินหรือยัง
ฉันยังไม่เป็นฉันก็จะฝึกเหมือนกันแล้วก็จะมาดูกันว่าใครจะได้เป็นจู
อ๋อ อ่ะฮะลุงระวังให้ดีๆนะคนนั้นอ่ะ
ใครอะ
คนนั้นอ่ะ
ใครล่ะ
ตัดต้นไม้อยู่อ่ะลุง
ไหนใครตัด
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ยคนเนี้ย
ไหน
ระวังให้ดีๆนะเฮ้ย
อะไร
ปุ๊บปุ๊บอะไร
ตกลงใครเป็นระวังใครระวังใคร
ระวังเธอไว้ดีๆไง
ระวังเขาเหรอ
อืมเฮ้ยเฮ้ยเตียงไหม
อ้าวเพราะเธอเลย
ซอมบี้ให้ดๆเออ
อ๋อี โอเคแล้วไปแล้วไปอย่าให้ได้ยิน
แครอทไหวดีเออ
อ๋อแล้วไปนะปลูกต้นไม้รอนะครับต้นอ่อนยิ่งเยอะก็ยิ่งดีเพราะว่าเราต้องไปทำต้นไม้นั่นนะจ๊ะนี่คืนนี้ฉันจะบอกภารกิจแกในวันนี้เลยแล้วกัน
อะไร
ภารกิจของคืนนี้การที่เราจะเลื่อนขั้นเป็นจูนินนะคืนนี้เราจะต้องออกไปล่ากระดูกจากสเกลิตัน
หรอ
ซึ่งการล่านั้นห้ามตายเด็ดขาด
ห้ามตาย
ใช่
โอ้ยไม่ตายหรอก
แน่
แน่
โอเคจำคำพูดนี้ไว้นะครับทุกคนเราจะมาดูกันว่าตายไม่ตาย
ฮึอ
เดี๋ยวฉันต้อง
ฮึอ
เราต้องกลับเว้ย
เหรอ
เออ เดี๋ยวนะ แล้วไปยืนอะไรเนี่ยเพื่อนกันเหรอ ฮะ
ดูสิยังไม่ทำอะไรเลยซอมบี้ก็ตายแล้ว
เป็นเพื่อนกันเหรอ มันโดนไฟไหม้
ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยก็ตายแล้ว
มันโดนแสงแดดไง เอ๊ะ ละไป
ไปไหน
ตอนนี้ วันนี้สิ่งที่เราต้องทำเพิ่มก็คือว่า ฟาร์มพวกหมูพวกแกะพวกไก่ใช่ไหม อะไรเนี่ย เฟืองจ่าๆไหม ฮะ ดูไหมเลย
รดน้ำ
มัน มัน มันไม่ได้ช่วยอะไรเลย
โอ้ยโอ้โห
มันไม่ได้ช่วย
เมล็ดหล่นเลย
มันไม่ได้ช่วยอะไรเลย เอ๊ะ เราไปทำฟาร์มตรงนี้เพิ่ม เออ
ฮะ
ไปล่าไก่ล่าแกะ โอเค แล้วจะอยู่บ้านทำฟาร์มให้เอง คุณลุงสวัสดีครับ เป็นไงบ้างลุง
creeper เต็มเลย
ไหน ไปมัน
วันนี้เราชื่อพีนายชื่ออะไรฮะอ๋อ creeper
โอ๊ย โอ๊ย เป็นเรื่องละ เป็นเรื่องละเป็นเรื่องละ
ทำอะไรอ่ะ
เป็นเรื่องละ
ทำอะไรอ่ะว่าแต่คนอื่น
เป็นเรื่องละ เป็นเรื่องละ ไม่ไม่ไม่ ออกไปออกไป ไม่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 บ้านอะไหม้แล้ว
ทำอะไร
เสียดายวะ
กาก
เฮ้ย
โทษโทษโทษ
ใช่จริงๆเลย ก่อนเถอะ เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ เธอตัวอะไรอยู่ข้างหลังเธออะ
ไม่มี
<laughs> หลอนเว้ยหลอน เอ๊ะระหว่างนี้นะโคโคเนี่ยเอาเป็นธรรมดาก็ทำเป็นต้นไม้ได้แล้วไม่ได้นะครับต้องเป็นบล็อกเท่านั้นนะถึงจะทำได้นะครับผมลองแล้วนะฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
มันเป็นหนึ่งจุดเจ็ดไง
ใช่นี่เป็นเวอร์ชันเก่านะครับไม่ใช่เวอร์ชันใหม่นะก็ต้องขยายพื้นที่ตรงนี้จริงๆแล้วเรามาทำอะไรพื้นใหญ่เนาะ หรือไม่เราก็ทำอีกฝั่งหนึ่งเป็นฟาร์มไปเลยเนาะน่าจะ work เนาะแล้วก็ทำทางเชื่อม
อืม โอ้ยอร่อยเลยหวานด้วย
เออ
ทำมาน้ำเชื่อม
ผ่านไปครับเออสวัสดีน้องวัวสบายดีไหมเมื่อกี้ใครเล่นอะไรไม่รู้
เออ
เอาวัวกินกินกินอย่าไปสนใจเลยเนาะอย่าไปสนใจเลยเนาะเออเมื่อกี้ไม่มีอะไรขึ้นหรอกลมพัดเย็นดีอะไรเงี้ยนะกิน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  เออปั๊มเลือดเยอะจะได้กินกันสักทีเออกินเข้าไป เออข้าวหมดครับ รอตอนคืนฮะเราจะต้องอยู่ในสัตว์กันทีนี้ ฮะ เดี๋ยวไปทำฟาร์มวัวตรงนี้ให้อีกฟาร์มนึงเลย Let's go it down let me ไปไปโอเคฮะได้ละเดี๋ยวเราไปทำฟาร์มอ่าไปทำรั้วให้ตรงนู้นล้อมรั้วแล้วเดี๋ยวทำทางเดินทีเดียวนะครับ โอเค ไป let's go ทำตรงนี้เลยก็ได้มั้งแต่จริงๆอยากได้เป็นตรงแบบแม่น้ำล้อมรอบอะน่าจะ work กว่าเดี๋ยวทำแถวๆนี้แหละเอาละตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะมืดแล้วเป็นไงบ้างได้เอ่อได้มาสักตัวไหมแกะ
ไม่ได้เลยอ่ะ
ทำไมอะ
มันอยู่ไกลมากเลยล่าไม่ได้
โอเคตอนนี้ผมไปตัดตอนแรกว่าจะไปสร้างสร้างรั้วตรงโอเคใช่แล้วฮะ
อ๋อเหรอฮะ อ๋อเหรอฮะ
เย็นแล้วฮะโอเคมาบเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะค่อยขยับขยายทีละหน่อยนะครับตรงนี้ก็ปลูกข้าวปลูกอ่าแครอทอะไรกินแถวนี้ไปก่อนเออย้ายฟาร์มในบ้านออกมาเลยจะได้โล่งๆ
ว่า โอเค
อุ้ยแต่มันจะโตแล้วว่าเสียดายว่ะ
เออรอให้มันโตก่อนก็ได้
ไม่เป็นไรตัดมาแล้ว
เออ
โอ้ยแครอท
ปลุกมากับมือ
พวกเอาแครอทมาฝากหนึ่งอย่างให้เธอได้กิน
เออ
เพลงอะไรก็ไม่เคยฟังไปพรวนดินไปพรวนดินไปพรวนดินไปหนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบก
โอ้
สี่โอเคอุ้ยอย่าโดดหน้าเกือบแล้วปลูกข้าวปลูกแครอทอะไรเฮ้ยนี่มันได้เวลาที่เราจะต้องออกไปล่าแล้วนี่
โอ้ย
โอ้ยอะไร
ได้เวลาแล้วเหรอ
ใช่มันได้เวลาแล้วฟ้าจะมืดแล้วเธอแม่งโหดว่ะ
ทำไมอ่ะ
ฆ่าเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
โอ้น่ากลัวว่ะทุกคนดูดิโอเคไปแล้วฮะเก็บของได้เวลาต้องออกล่าแล้วต้องรีบหน่อยเดี๋ยวมันจะเช้าซะก่อนโอเคตอนนี้เราต้องไปล่ากระดูกนะครับภารกิจของเราคือต้องไปล่ากระดูกเพื่อการเป็นจูนินฉะนั้นตอนนี้อาหารเราไม่มีเลยน้องวัว
ค่ะ เราต้องฆ่าสักตัวสองตัวนะ
ผลผลิตมาแล้วจะต้องขอค่าหน่อยนะผมหมดไปแล้วก็ไม่เป็นไร
ฮะแน่ใจนะวัวร้องเงี้ย
เออวัวแล้วไง
บอกไม่เป็นไรอ่ะ
โทษนะวัวเฮ้ยโทษโทษตีลูกมันลูกมันยังไม่ได้ผลผลิตเดี๋ยวขออีกตัวแล้วกันนะเพื่อการอยู่รอดขออีกตัวแล้วกันนะจะได้อิ่มขออีกตัวแล้วกันนะหมดฟาร์มพอดี
โอ้ อิ่มเยอะอ่ะ
เดี๋ยว
อ้วนหมดแล้ว
เฮ้ยเหลือแต่ลูกไหมมันเริ่มแน่นฟาร์มแล้วโอเคขอโทษนะพี่วัวเฮ้ยนี่ไงมีไก่ด้วยเธอ
เออเออเออ ยาเราต้องเหลือไว้ตัวหนึ่งเออ
ไม่บอกไม่เจอไก่
ไม่อันนี้ไก่เก่านานแล้ว
อ๋อเฮ้ยก็ได้ไข่ด้วย
อุ้ยอ้าว
ไหน เอาปิดประตูดิปิดประตู
เปิดทำไม เออ
ปิดประตูยัง อุ้ยขอบคุณนะ
เอา บัวออก
วัวออกแล้วอ่ะเธอทำอะไรเนี่ย
ก็เธอคนอันนั้นน่ะ
โอ้โห
อันนี้มาอันนี้มา
เธอวัวไม่ยอมเข้าเราอ่ะ
นี่ไง
เฮ้ยเข้าไปเร็วเร็ว
เฮ้ย skeleton มาแล้วอ่ะ
เร็วมาเหอะเร็วพาเข้าเอาไม่ใช่ไม่ต้องเข้าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันจะเช้าแล้วนะไปดูก่อนดิ
ก็ทำเครื่องอีกอันหนึ่งดิ
ตอนนี้มันจะเที่ยงคืนแล้วเต็มตัวบุกได้แล้ว โอ้ฝั่งนู้นน่าจะมี skeleton เยอะ โอเค ชาร์จจากไกลพร้อมนะ ดาบพร้อมไหม
โอเค พร้อม
เดี๋ยวขอดาบก่อนนึงดาบไม่พร้อม ครับโอเค พร้อมลุย
เอ๊ะ
เหลืออย่างเดียวก็คือเนื้อเธอมีเนื้อยัง
พอแล้วเหรออาหารของเราจะพอไหม
ห้าอันพอแล้วไป
แน่ใจนะ
เออเดี๋ยวค่อยกลับมาอุ้ย